สวัสดีค่ะ ช่องมิยูกิ ชาแนล นะคะ คุณยายพามาเที่ยวนะคะ พาเจ้าแสบมาเที่ยวสวนค่ะ นอนอยู่ข้างหน้าโน้นนะคะ กระโปรงแดงเสื้อเหลือง เป็นสวนนะคะ สวนกว้างมาก แล้วก็นี่ก็เป็นที่ซ้อมสนามฟุตบอลนะคะ あれ何お店？あれは自分たち持ってくるの？あれのところ。อ๋อ ตรงข้างหน้านั้น ทุกคนเอามาซื้อมาแล้วมาทำทานกันได้นะคะ ไม่น่าบาร์บีคิวยัดเตอร์เนี่ย คนทำบาร์บีคิวกันนะคะ คงจะเป็นสวยไหมคะสวน パパ、パパお願いこれ持って。
何？
はい、奥さんも一枚の方。はい、いろいろ取ってきれい取って。
うん。ああそこにコンビニあるよ。
本当よ。あれ、これおかしいね。
うん。 มิกกี้เอาไข่มาเนาะ มิกกี้เอาไข่มาหน่อยกินมาเชียว แล้วก็จะมามีก็จะเอานักเฮตะมาอีก โอ้ยแล้วก็อีกใต้เนาะ 公園今公園じゃちょっと待って食べたら行く。食べたら買ったら行くよ。向こう行く。じゃあパパ一緒にいてほらパパいるよ。パパ、パパ、パパ、ミキとパパちょっと公園で奥さんちょっと買い物。เดี๋ยวซื้อของแป๊บหนึ่งนะเจ้าแสนไม่ยอมซื้อของจะไปเล่นอย่างเดียว ก็เสร็จไปนู่นแล้วนะคะ ถ่ายวิวก่อน ตอนหน้าหนาวมีแต่ต้นไม้นะไม่มีสีเขียวเลยไม่มีสีเขียวใช่อะ ตอนนี้ต้นซากุระมีแต่ใบนะคะ ต้นซากุระบานก็ไม่ได้มานะคะตรงนี้ ติดคนทำบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้มานี่ค่ะวิวสวยไหมคะ ลงคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ